สอง อันนี้รุ่นแรกทุเรียน
รุ่นสอง รุ่นแรกก็หมากใหญ่เนาะ
โยงแล้ว
<laughs> โดย กราบสบายดีสบายดีเด้อเนาะโดยมื้อนี้ก็คู่กับน้องแพรวพาลุยคือเก่าเนาะโดยก็อัน เอฟ ซี กะ เอฟ ซี ของน้องแพรวแหละโดยก็น่าสิถามหาน้องแพรวอยู่ว่าแบบน้องแพรวหายไปไสตั้งหลายเดือน มาเฮ็ดคลิปเป็นระหว่างระหว่างเดือน โดยก็คืออ่าโทรศัพท์หน่วยนี้ที่น้องแพรวถ่ายคลิปน้องแพรวให้แม่เพราะว่าแม่น้องแพรวน่ะบ่มีโทรศัพท์ใช้โดยแล้วก็หลังจากนั้นน้องแพรวมาอยู่กับแม่ที่น้องแพรวถ่ายคลิปอ่า ยงทุเรียน เอ้ย อ่า ถ่ายคลิปตัวอันเก็บหมากพริก หรือว่าย่างสวนทุเรียนเนาะ โดย อันน่ะก็คลิปน้องแพรวลงปุ๊บ น้องแพรวก็หลังจากนั้นตื่นเช้ามาน้องแพรวก็ไปอยู่กับพ่อและโทรศัพท์เครื่องที่น้องแพรวถ่ายคลิปนี้ก็น้องแพรวก็ให้แม่เนาะ โดยเพราะว่าแม่น้องแพรวมีโทรศัพท์ใช้แล้วก็พอน้องแพรวก็ซื้อโทรศัพท์อ่าให้ใหม่โดย แล้วก็โทรศัพท์เครื่องนี้น้องแพรวก็เข้า YouTube โตน้องแพรวเฮ็ดคลิปบ่ได้โดย แล้วก็ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วมื้อนี้อ่าพ่อน้องแพรวไปต่างจังหวัดโดยไปทำงานแล้วกันน้องแพรวก็ได้มาอยู่กับแม่เดือนหนึ่งเนาะโดยน้องแพรวก็สิมาเฮ็ด YouTube แต่ว่าน้องแพรวมาทันตอนยงทุเรียนแล้วโดยน้องแพรวมาทันตอนยงทุเรียนแล้วก็น้องแพรวบ่ได้ถ่ายเพราะว่าแบบมันแบบสับสนมันแบบวนหั้นนะมันแบบอันนั้นโดยแม่น้องแพรวเขาเรียกหยังน้องแพรวก็บ่รู้โดยกำลังพากันไปหาหน่อไม้แล้วก็น้องแพรวก็สิถ่ายสวนทุเรียนให้เบิ่งเลย ตอนยงแบบยงโดยยงแล้วแล้วโดยมีแต่ถ่าให้มันแบบยามสองยงยามสองใหม่โดยโอ้บรรยากาศร้อนแรงคือน้องแพรวก็พากเฮ็ด YouTube ไปก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนพู้นแหละโดยตั้งแต่ยายน้องแพรวป่วยจนยายน้องแพรวอันนี้แล้วก็น้องแพรวก็เริ่มมาเปิดคลิปคือเก่าโดย แต่ก็ เอฟ ซี ก็ยังเข้ามาเบิ่งน้องแพรวโดยน้องแพรวก็ขอบใจหลายๆเนาะโดยที่ยังแบบยังกดติดตามยังเบิ่งยังถ้ารับชมคลิปน้องแพรวโดยน้องแพรวก็ขอขอบใจหลายๆเด้อโดย อันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนเนาะทางหน้านี่หาไปเบิ่งตอนน่ะเข้าสวนทุเรียนพู้นแหละน้องแพรวสิข้ามทาง เข้ามาสวนทุเรียนแล้วเนาะเนาะวิธียงก็สิยงแบบนี้เลยหมากทุเรียนเราก็ใหญ่เป็นหมากแล้วโอ้วิธียงวิธียงทุเรียน ตอนน้องแพรวถ่ายให้เบิ่งตอนคลิปที่น้องแพรวอ่าสิไปอยู่กับพ่ออ่า เอฟ ซี น่าสิฮู้เนาะโดยคลิปถ่ายดอกทุเรียนนั่นแหละโดยนี่ก็เป็นวิธีโยงทุเรียนหมากทุเรียนก็ใหญ่ส่ำหัวคนแหละโดยนี่เลยบางลูกมันก็ใหญ่บ่ส่ำกันโดยมันใหญ่บ่ทันกันบางลูกมันก็ส่ำนี้โดยอันนี้มันสิเป็นอ่าฤดูสองโดยกำลังเป็นดอกบางหมากมันก็บ่ส่ำกันนะบางลูกมันก็กำลังเป็นดอกเป็นหมากบางลูกก็ใหญ่ส่ำนี้บางลูกก็ส่ำนี้มันบ่คือกันโดยแม่น้องแพรไปหาหน่อไม้เลยหาหน่อไม้ไปแกงกินเที่ยงแล้วก็ตอนประมาณสามสี่โมงก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังเดี๋ยวน้องแพรสิถ่ายให้เบิ่งหกร้อยต้นบ่สวนทุเรียนหรือสามร้อยต้นอากาศร้อนอ้าวโดยโดยเนาะ
จะเรียกใส่เลยได้ใส่
สวัสดี
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังอ่ะนี่
มาเขย่าหมกทุเรียน
ฤดูสอง
รุ่นรุ่น รุ่นสองอันนี้รุ่นแรกทุเรียน
รุ่นสอง รุ่นแรกกับหมากใหญ่เนาะ
โยงแล้ว
ไปไปใส่ต่อวันนี้
เดินไปดูชมดูเรื่อยๆทุเรียนมีสองรุ่นนะรุ่น
อ๋อเมื่อกี้นี้เขาบอกไปว่าฤดูสอง <laughs> เดี๋ยวเขาก็ว่าอะไรน้องแพรกูพูดเนาะ
มันจะหลุดดอกออกดอกนี้มันเกินแล้วก็หลุดปิดทิ้งมันเยอะเกินละ
แบบมันเยอะเกินแล้วปิดทิ้ง
ปิดทิ้งนะมันรุ่นมันมีรุ่นรุ่นสองจะเอารุ่นสามไม่เอาเดี๋ยวปิดทิ้งรุ่นสาม
มัน
โยง
เล็กๆแบบนี้คือรุ่นสอง
รุ่นสองเนี่ยรุ่นสอง
รุ่นสอง
แต่ขาดออกก่อนลูก
เยอะเนาะ
เอาอืมกำลังรุ่นเป็นลูกกระทารุ่นหากระสันนกกระทาไข่นกกระทาเนาะเขาเรียกเนาะ
อืม
รุ่นนี้รุ่นนี้จะสวยหน่อยนะรูดดอกว่าดอกสูงเอาหลายอยู่
<coughs>
นี่ นี่แหละก็จะโยงประมาณ เดือนกุมภาก็ตัดละ
เดือนกุมภาตัด
อ่าใช่เดือนประมาณเดือนกุมภาก็ตัดแล้วรุ่นนี้
ตัดไปขายอ่ะ
จ้า ตัดไปขาย ก็เลยมันมีสองรุ่น รุ่นสามไม่เอารุ่นนี้
ทุเรียนมีสามรุ่น รุ่นสามไม่เอาเอาแต่รุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง
จ้ะ นี่มาดูกระดุม
กระดุง กระดัง
นี่ ได้กระดุมแอนแอนสวยไหม
ฮะ กระดุมวะนี่
เออนี่กระดุม
มันเป็นลูกมุน
อืมลูกกลมๆเนี่ย ดูกระดุม เออนี่แหละกระดุม กระดุมปีนี้ลูกไม่สวยเท่าไหร่นะไม่กลมเลย
มันก็เป็นทุเรียนเหมือนกันบ่
ทุเรียนแต่มันเป็นชื่อของมันนี่กระดุม
มันเป็นทุเรียนแต่เป็นชื่อกระดุม
เออกระดุมนี่ไอ้ลูกประมาณนี้ปกติลูกมันจะกลมตรงนี้
ลูกกลม อืม
แต่ เนี่ยมันเป็นอะไรไม่กลมเลย ไม่กลมบ้องกลมแบงเลย เอออันนี้กระดุม ไม่ใช่หมอน
โดย
อันนี้เก้าสิบวันก็ตัดแล้ว
อันนี้นะ
เออเก้าสิบวันตัด อันนี้หมอนทองรุ่นนี้สวยรุ่นสองนี่ลูกกลมบ้องเลย
สวยเนาะ
เออสวยรุ่นสองลูกกลมลูกกลมสวย โอ้ย มองเห็นไหมงานสวัสดีพี่คนนั้นเลย รุ่นรุ่นหมวกเรียน
รุ่นหมวกทุเรียน
เออ
สาวน้องแพรห่อนเกินไปเนาะกำลังอ่าสิถ่ายให้เบิ่งดอกทุเรียน โดยดอกทุเรียนอ่าโตเอื้อยแก้วปัด ปัดดอกทุเรียน แล้วก็ โทรศัพท์มันขึ้นมาพักว่าสองนาที มันฮ้อนเพราะว่าน้องแพรย่างตากแดดไปซี้เด้อ เราก็ไปย่างลุยต่อเนาะ โดยปัดดอกอ่า ดอกทุเรียน ดอกแบบซี้โดย เห็นบ่ แล้วก็สิปัดแบบ ดอกที่มันแห่ๆไปนี่ออกเด้ปัด ปัดให้ตัวนี้หล่น โดย บางคน เอฟ ซี อาจสิบ่มีไผรู้บางคนก็รู้แล้วโดย ฮะ กกยางเพิ่นโคตรกว้าง ตอนน้องแพรมาโยงน้องแพรขึ้นปีนสุดปลาย สุดปลายทุเรียน อ๋อ ฮอดสวนกอหน่อไม้เลย ตอนนี้กำลังสิพากันข้ามอันนี้ไปหาหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่หน่อไม้ กระสะบ่หน่อไม้ไผ่ อ้อลมแฮงอีหลีน้องแพรวอาจสิจับกล้องบ่สั่นแหน่เด้อ น้องแพรวว่าผิดน้องแพรวอาจสิจับกล้องสั่นแหน่เด้อโดยเพราะว่าน้องแพรวบ่มีไม้กันสั่นแหละน้องแพรวก็ลงโน่นอีกบัดนี้จั่งใดน้อบัดนี้เกือบน้องแพรวพัดหมื่น Oh my god
นั่นใหญ่แล้ววะ แล้ว อันนี้บัดนี้ค่อยเอานะสองอันดึงมันเลย มีเท้าดิ
หน่อไม้ไผ่บ่นี่
ฮะ
หน่อไม้หยัง
น้ำไม่เลี้ยงลำ
หน่อไม้เลี้ยงลำบ่
แบบนี้แล้ว
คิดว่าหน่อไม้ไผ่
อืมถ้าเอาแตะมือนั่นน่ะก็ได้เลย วันนั้นเอาของแกงให้ใหญ่แล้วผม
นี่เลย
เขาตัดขึ้นไปทำอะไร
บ่เห็นมีฮอดหน่อไม้
ตัดยังไม่เหงามันเจอเอาค่ะ อ้าวสอดใจกับตัดอันนี้ โอ้เจ็บจริง
ไม่บอก
คือปล่อยไม่ปัดเก๋ขนาดนั้น เด้อ
ฮะใบยังอันนี้บ่แม่
น้ำ
ผักน้ำมันคือ มันคือผักอีหลอกแฮงอีหลีเบิ่ง
คือหนาหนาหนาเห็นไหม
มันคือผักอีหลอกหน่อไม้ซำบ่
อืมไม่มีไง
คิดอ่าเห็นมาก่อนหน่อไม้ระหว่างทางน้ำมาแบบนี้เนาะโดยคิดเห็นตอนอยู่หน้าของป้าน้องแพรวหลายๆคนอ่า เอฟ ซี น่าจะรู้เนาะตัวในคลิปที่น้องแพรวไปหาหน่อไม้ที่ได้หลายๆเต็มคุโดยแต่หน่อไม้หลายแฮงแฮงน้ำแฮงฝนตกแฮงน้ำท่วมแฮงมีหลายโดยมาคล้ายๆมันคือกันค่ะน้องแพรวมากรุงเทพน้องแพรวก็คิดเห็นโลดโดยเพราะว่าเดี๋ยวพอน้องแพรวก็สิมาหาเอาน้องแพรวไปไปอ่ากรุงเทพอีกน้องแพรวก็สิหยุดถ่ายคลิปอีกน้องแพรวอ่าพยายามที่สุดแล้วที่เอาสิเอา YouTube ตัวเก่าน้องแพรวมาเข้าเครื่องนี้โดย แต่ว่ามันก็ YouTube ที่น้องแพรวสร้างโดย มันมีหลายเครื่องที่น้องแพรวเฮ็ดโดย บางคลิปที่อ่ากล้องบ่สั่นกล้องโทรศัพท์บ่สั่นก็คือโทรศัพท์ตาน้องแพรวที่เฮ็ดโดยเอาไปพบพ้อกันอยู่เทิงอยู่สวนทุเรียนคือเก่าพู้นเด้อโดยน้องแพรวสิขึ้นโน่นนี่ก่อนสูงว้าแดดร้อนมาทุเรียนสำนักน้องแพรวเลยเนาะ
ไปเอาออกหมดเลย
มา
หนูขึ้นน้อย
โดย ตอนนี้น้องแพรวก็อยู่สวนทุเรียนแล้วเนาะ โดยน้องแพรวก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ว้า เดี๋ยวตอนแรกน้องแพรวสิมาถ่ายคลิป บางทีมันมีเวียกอ่า รดน้ำทุเรียนหรือหยังก็สิถ่ายคลิปตามนั้นแหละโดย ถ้าเบิ่งเอาว่าน้องแพรวสิมาถ่ายคลิปหยังให้เบิ่งเนาะ โดย ว้าหมากทุเรียนใหญ่อีหลีส่ำหน้าน้องแพรวเลย เดี๋ยวน้องแพรวหาอ่า หมากทุเรียน แทกหน้าให้เบิ่งก่อน แป๊บหนึ่งเด้อ นี่นี่นี่น้องแพรวเห็นแล้ว <laughs> น้องแพรวนี่น้อย นี่ ส่ำหน้าน้องแพรวเลย <laughs> โดย เอาสำหรับคลิปนี้น้องแพรวก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ โดยขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งน้องแพรวจงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะ โดยหรือว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่านอกประเทศเนาะ โดยที่เข้ามาเบิ่งน้องแพรวน้องแพรวก็ ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยกว่าเก่าโดยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ โดย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพรวแหน่เด้อ โดย ก็ขอบใจ เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่ยังท่าเบิ่ง คลิปน้องแพรว อยู่เลย ถึงว่าน้องแพรวสิ หยุดคลิปเฮ็ดไปประมาณ สองสามเดือนก็ยังมีคนเบิ่งคือเก่าโดยน้องแพรวก็ขอบอกขอบใจหลายๆโดยที่ยัง เข้ามากดติดตามยังมาหับมาชมเบิ่งคลิปน้องแพรวโดย เอ้า น้องแพรวหายใจก่อน <laughs> สำหรับคลิปนี้น้องแพรวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อโดย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ บ๊ายบาย